การมีโลโก้มีอะไรอย่างนี้เป็นตัวรับประกันนะครับว่าผักนี่ไร้สารจริงๆอย่างนี้ ครับ
มันเป็นตัวยืนยันให้กับผู้บริโภคว่าถ้าเป็นของแบรนด์ของเราอะไรเงี้ย
ครับ
เราให้ความมั่นใจได้ว่านี่ผักของเราเนี่ยไร้สารจริงๆไม่มีเคมีอะไรเงี้ย
อืมครับ ครับจากที่ไปนี่คือไปส่งที่ไหนครับมีตลาดรองรับอยู่แล้วอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ๋อมีค่ะมีลูกค้าที่เราส่งประจำอยู่อะไรเงี้ย
ครับ
ก็มีที่ส่งห้างนะคะก็มีท็อปของท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตอะค่ะ
ครับ
แล้วก็มีเลมอนฟาร์มที่เราส่งประจำแล้วก็มี ของสยามจัสโก้
ครับ
แล้วก็มีเป็นเครือข่ายของสันติอโศกค่ะ
ครับครับครับ
อยู่ตรงสุขาภิบาล 1ที่เราส่งประจำ
อืมครับ ครับ
แล้วก็มีเป็นบริษัทที่เขารับไปแล้วเขาไป packing ใหม่ก็มีประมาณสัก10รายค่ะลูกค้า
ตั้งราคายังไงครับ
ก็จะบวกค่าดำเนินงาน ของเราจะมีค่าขนส่งค่าแรงค่าอะไรเงี้ยเราก็บวกเข้าไป
ครับ
จากต้นทุนที่เราซื้อสมาชิกแต่ว่าเรามีราคาประกันสมาชิกนะคะ
อ๋อมีราคาประกันอยู่แล้ว
ใช่ใช่ก็คือหมายถึงว่าสมมุติว่าสลัดเนี่ยเราตั้งราคาไว้ที่30 บาทเราจะซื้อสมาชิก30 บาทเนี่ย
อืมครับ
เราก็มาบวกค่าบริหารจัดการจาก30 บาทขึ้นไปอีกทีนึงค่ะ
อ๋อถ้าหมายความว่าเกษตรกรนี้เขาก็จะได้ราคาประกันที่แน่นอนอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ใช่
อ๋อคือตอนนี้เท่ากับผักจะขึ้นจะลง
ไม่ได้ดูตรงนั้นค่ะเราก็จะมีราคาของเราอะไรเงี้ยค่ะเราไม่ได้อิงตลาดอะไรเงี้ยค่ะ
ยังไง ครับ พอเรามาทำแบบนี้มารวมกลุ่มทำผักไร้สารแบบนี้ชีวิตครอบครัวชีวิตต่างๆนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ดีขึ้นเยอะเลยครับเพราะว่าหนึ่งเราสามารถส่งลูกเราเรียนจบได้
อืม สมัยก่อนนี้ไม่ได้เหรอ
คงไม่ได้ครับผมยังป.4 เลย
ไม่สมัยก่อนคือรายได้นี่เราไม่มีขนาดนี้
ครับไม่มีรายได้ก็ปีหนึ่งจะมีครั้งหนึ่งคือขายข้าวโพด
ครับ แต่แบบนี้มันมีสม่ำเสมอกว่า
ตอนนี้มันมีทุกวันน่ะ
อืม
มีอย่างเราไม่ได้ส่งโครงการก็มีลูกค้ามาซื้อย่อย
ครับ
มีความสุขดี
ครับ
พี่น้องก็ได้กินผักปลอดภัย
อืม
บางคนเข้ามาเขามาเล่าให้ฟังฉันกินแล้วฉันสุขภาพดี
อืม
ฉันต้องวิ่งจากกรุงเทพมาซื้อผักชาลีนะเนี่ยถ้าพูดงี้เราก็
อ่าก็ภูมิใจใช่ไหม
ดีใจ จ้ะดีใจเพราะว่าเราทำให้
อืม
พี่น้อง ร่วมแผ่นดินไทยสุขภาพแข็งแรงเราก็ดีใจเนาะ
อ๋อ แต่อย่างไรก็ตามการรวมกลุ่มผลิตผักปลอดสารพิษของชาวบ้านน้ำซับอำเภอวังน้ำเขียวจะขับเคลื่อนต่อไปได้คงจะต้องอาศัยความตระหนักถึงความสำคัญของอาหารปลอดภัยว่าเป็นสิ่งจำเป็นอย่างเร่งด่วนสำหรับสุขภาวะของคนไทย แม้จะมีคนส่วนหนึ่งลุกขึ้นมาผลิตพืชผักปลอดภัยและสร้างตลาดทางเลือกให้กับผู้บริโภค แต่เมื่อการปลดล็อกวงจรผักอาบยาพิษต้องใช้วิธีการแก้ปัญหาแบบองค์รวมพร้อมกันทั้งระบบ ถึงเวลาแล้วหรือยังที่คนไทยทั้งประเทศจะเปลี่ยนจิตสำนึกและปรับกระบวนการคิดเพื่อขับเคลื่อนและผลักดันให้สังคมสุขภาวะนั้นเกิดขึ้นได้จริง
มีกฎหมายภาครัฐเนี่ยออกกฎหมายมา มีส่วนส่งเสริมให้ยาพิษเนี่ยมาขายดีและมีส่วน กดดันไม่ให้ประชาชนพึ่งตนเองตามหลักกฎหมายเนี่ยขวางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงภาครัฐจะต้องกลับมาทบทวนบทบาทตัวเองให้มากที่สุดภาควิชาการภาคการศึกษาทั้งหลาย ตั้งแต่มหาลัยไปจนถึงโรงเรียนทีเดียวล่ะหรือศูนย์อบรมต่างๆของหน่วยงานต่างๆต้องกลับมาทบทวน ว่าคุณจะส่งเสริมให้เกษตรกรผลิตผักอาบยาพิษหรือต้องถึงจุดตายแล้วที่ต้องดิ้นรนหนีออกจากผักอาบยาพิษ ผลไม้อาหารอาบยาพิษมันต้องฟันธงแล้ววันนี้ต้องดิ้นรนหนีตายกันแล้ว ต้องเลิกให้ได้ กลุ่มที่สามคือชาวบ้านเองนี่แหละ ชาวบ้านเองนี่สำคัญตอนนี้เราให้น้ำหนักกับคนปลูกนี่แหละ คนผลิตนี่แหละเอาชาวบ้านมาให้ความรู้ก่อนนี่คือเรื่องสำคัญที่สุดคือตัวเกษตรกรเอง กลุ่มนี้มีมากที่สุดคนปลูกนี่แหละ และกลุ่มที่สี่นี่คือพ่อค้าแม่ค้าที่เกี่ยวโยงกัน คุณต้องมาเรียนรู้ร่วมกันเต็มกระบวนเลย และสุดท้ายก็คือคนกินครับ คนกินซึ่งหมายรวมไปถึงภาคประชาสังคมทั้งหมด ผู้บริโภคทั้งหมดผู้บริโภคนี่แหละอยากกินของดีไหมล่ะรวมตัวกันสิแล้วก็ทำหนังสือถึงทุกแห่งกดดันทุกรูปแบบสื่อลงทุนทุกรูปแบบอยากได้กินของดีก็ต้องลุกขึ้นมาเรียกร้องเอาความรู้จะเป็นหัวใจก้าวแรก ต้องเปลี่ยนความรู้ความรู้จะทำให้เขาเปลี่ยนความคิด ชีวิตเขาจะเปลี่ยนทันที
ที่สำนักงานเขตหลักสี่ในวันนี้เป็นโรงเรียนที่หลายๆครอบครัวมาร่วมเรียนรู้วิธีการปลูกผัก และการถ่ายทอดองค์ความรู้ที่โรงเรียนแห่งนี้ไม่ได้มีจุดมุ่งหมายเพียงแค่สอนวิธีการปลูกผักเท่านั้นแต่ยังเป็นการปลูกฝังจิตสำนึกร่วมกันของทุกคนที่ต้องตระหนักว่าทางรอดสุดท้ายที่จะมีอาหารปลอดภัยไว้เลี้ยงดูชีวิตและได้อยู่อาศัยบนแผ่นดินที่สะอาดปราศจากมลพิษนั้นอยู่ที่การเริ่มต้นลงแรงของพวกเขา
ผักอันนี้ที่เราปลูกเนี่ยเพื่อที่เราต้องการผักที่ปลอดสารเราก็อยากมารู้ว่าปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยเขาทำกันยังไง
อยากปลูก ผักเนี่ยทานเองเพราะว่าไปซื้อที่ตลาดแล้วมีแต่ ยาฆ่าแมลงอะไรพวกนี้
เ
เราจะใช้ดินกลบนิดนึงนะครับ ไม่ต้องกดถึงกับแรงมากนะครับลองปลูกดูสิครับ สัก2 ต้นก็ได้นะครับ
การเรียนรู้ที่จะผลิตอาหารปลอดภัยไม่ใช่เป็นเพียงแค่การสร้างอาหารเพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตเท่านั้นแต่ยังมีมิติโยงใยไปถึงการกอบกู้สุขภาวะของเพื่อนมนุษย์และสุขภาวะของโลกที่กำลังป่วยไข้ใบนี้
เอาสารพิษใส่ลงไปบนผืนโลกนี้ไม่ได้อีกแล้วโลกใบนี้จะไม่ทนรับคุณอีกแล้ว ทั้งฟ้าพิโรธแผ่นดินพิโรธทุกอย่างมันจะรุนแรงขึ้น ร่างกายคนก็อ่อนแอเกินกว่าที่จะทนเรื่องพวกนี้แล้วคนเจ็บคนป่วยมหาศาล พืชก็อ่อนแอพันธุ์พืชก็อ่อนแอเกินที่จะทนจะไปตัดต่อพันธุกรรมไม่มีทางผมยืนยัน สัตว์ก็อ่อนแอเกินไปแล้ว อันโลกใบนี้มันจะทนอยู่ไม่ได้อีกทางที่ดีที่สุดต้องรีบคืนชีวิตให้กับทุกสรรพสิ่งบนผืนดินบนผืนโลกนี้ให้เร็วที่สุดชีวิตมันจึงจะฟื้นตัวขึ้นมาดินมีชีวิตขึ้นมา จุลินทรีย์มีชีวิตไส้เดือนมีชีวิตพืชพันธุ์ธัญญาหารมีชีวิตดินอุดมสมบูรณ์ทั้งหมดมันจะเกิดได้คุณต้องหยุดทำลายมันคุณเอาสารพิษไปทำลายมันทุกวัน มันจะหยุดได้ยังไงเพราะนั้นไม่มีทางเลือกอื่นแล้วต้องหยุดเดี๋ยวนี้ ต้องหยุดเดี๋ยวนี้วันนี้ก่อนที่มันจะมาหยุดชีวิตคุณ
คุณผู้ชมคงเห็นแล้วนะครับว่ามีฟันเฟืองเล็กๆจากทุกภาคส่วนนะครับที่ได้ขึ้นมาจุดประกายและร่วมกันลงแรงนะครับในการที่จะพยายามทำให้คนไทยนั้นได้มีโอกาสบริโภคอาหารที่ปลอดภัย แต่ในเมื่อหนึ่งนั้นมีค่ามากกว่าศูนย์นะครับและยังคงต้องการการร่วมแรงร่วมใจจากคนจากทุกภาคส่วนอีกเป็นจำนวนมากนะครับในการที่จะลุกขึ้นมาเปลี่ยนและมองให้เห็นว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนี้เป็นปัญหาสาธารณะที่เราทุกคนนั้นจะต้องร่วมกันคลี่คลายและร่วมกันหาทางออกนะครับเพราะว่าปัญหาเรื่องผักปลอดสารพิษนั้นคงไม่ใช่ปัญหาของเกษตรกรเพียงฝ่ายเดียวไม่ใช่ปัญหาของผู้บริโภคในการที่จะมีโอกาสบริโภคอาหารที่ปลอดภัยเท่านั้นนะครับแต่ว่ายังเป็นปัญหาในการดูแลสิ่งแวดล้อมทรัพยากรดินและทรัพยากรน้ำซึ่งถือว่าเป็นสมบัติของคนไทยทั้งประเทศด้วยนะครับสำหรับวันนี้รายการแผ่นดินไทยลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับเราจะพบกันทุกๆวันพุธตอน 20:20 น.แบบนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ